สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถักเสื้อต่อจากคลิปที่แล้วกันค่ะ ตอนนี้เราได้ถักเสื้อลงมา จนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เมื่อเราถักมาจนได้ขนาดความยาวของตัวเสื้อตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นลายใหม่นะคะ เราจะทำการจบแถวที่การถัก X นะคะ ต่อไปเราจะถักเย็บชายเสื้อเป็นลายเดียวกับตรงคอเสื้อนะคะ ช่วงบนค่ะ การถักลายตามแบบด้านบนนะคะ แถวแรก ดอกแรกที่เราขึ้นต้นนะคะ เราจะถักโซ่ 14 ค่ะ เมื่อได้โซ่ 14 แล้วเราจะทำการซีที่โซ่หลักที่ 10 นะคะ เพื่อทำห่วง จากนั้นเราจะทำการซีอีก 4 ครั้งค่ะ ซีขึ้นมา 4 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการแทงหัวเข็มลงไปที่บนหัวตัว X หลักถัดไปนะคะ ตัวไหมนะคะ เราจะนำมาไว้ด้านล่างนะคะ แทงหัวเข็มลงไปที่ X หลักถัดไป จากนั้น พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เริ่มทำกลีบค่ะ ปลดทีละ2ปลดครั้งสุดท้ายเราจะทำการ ปลดลอดผ่านทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำแบบเดิมอีก2ครั้งค่ะ แทงลงที่หลักถัดไป พัน2ครั้ง แล้วปลดนะคะ ตอนนี้เราได้กลีบแรกแล้วนะคะ ต่อไป เราจะทำการซี ลงที่หลักถัดไปนะคะ ไปอีก4ครั้งค่ะ จากนั้นโซ่4แล้วทำกลีบต่อไปนะคะ ตอนนี้ ดอกแรกเราได้2กลีบแล้วนะคะ ต่อไป เราจะทำการถักโซ่22เพื่อขึ้นดอกใหม่ค่ะ การทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อได้โซ่22แล้วทำการซีที่โซ่หลักที่10ค่ะ จากนั้นซีอีก4ครั้งนะคะ นำไหม มาไว้ด้านหลัง ด้านใต้แบบนี้นะคะ เราจะทำกลีบแรกกันค่ะ ผ่าน2ครั้งแล้วทำกลีบแรกนะคะ เมื่อถักกลีบแรกเสร็จแล้วนะคะ โซ่4แล้วเราปลดหัวเข็มออกนะคะ จากนั้น แทงหัวเข็มลงที่ จุดที่เราทำการถักโซ่4นะคะ ของดอกแรก แทงหัวเข็มลงไป เกี่ยวไหม ลอดผ่านนะคะ แบบนี้ จากนั้นทำการ C 4ครั้งค่ะ เมื่อได้4ครั้งแล้วนะคะ เราจะทำกลีบต่อไป แทงหัวเข็มลงที่ หลักถัดไปเลยนะคะ แทงผ่าน แทงลอดผ่านไปแบบนี้แล้วทำกลีบต่อไปค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ เกี่ยวไหมแล้วปลด ทำทั้งหมด4หลักนะคะ ตอนนี้เราถักเสร็จ2กลีบแล้วนะคะ ต่อไปทำการ C 4ครั้งค่ะ จากนั้นโซ่4แล้วทำกลีบต่อไปนะคะ ดอกที่2เราจะทำ3กลีบแล้วเราจะถักโซ่22เพื่อขึ้นดอกใหม่เลยนะคะ ดอกต่อๆไปเราจะทำแบบเดียวกันกับดอกที่2นะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อ เสร็จแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึง ดอกสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ ต่อไป เราก็ ถัก วนกลับเลยนะคะ วนกลับของดอกสุดท้าย ตรงโซ่เราก็ถักโซ่8เหมือนเดิมค่ะ แล้ว ทำกลีบสุดท้ายนะคะ จากนั้น โซ่4 4ลงที่โซ่หลักที่4ค่ะ โซ่4ทำกลีบสุดท้ายของดอกต่อไปนะคะ โซ่4แล้ว C ลงที่โซ่หลักที่4ค่ะ เราจะถัก วนกลับแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ